สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ อ๋อนี่หลากำลังถ่ายรูปส่งงานครับ จะกลับแล้ว มื้อนี้เตยล่าเร็วครับ เตยลาลงก็ 6 ทุ่มครึ่งครับ
แหวนเลยไม่หน่อยแหวนเลยเราอยู่วัน
อ่า
ใช่
นี่แหละไอดอลของหนู
เมื่อวาน
อืม
วันที่หนูไปเรือบินน่ะหนูก็เจอ
ใช่ไหม
พ่อใช่ที่หนูไปทัก
เนี่ยกระติบพูดดีมากเลยชอบ
งานกระติบเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ดูบ่อย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะพ่อ
นาง reaction แบบดี
หนูมีพ่อเป็นไอดอลจริงๆ
เหรอ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมติว่า
ห้อง
หนูเกิดจากคนที่ทำยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะแต่ว่าไม่เคยทำคลิปได้เกิน2-3คลิปเลย
พ่อทำเป็นธรรมชาติไง
จนมาเข้าจนมารู้จักอุ๋งอิ๋งมารู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากนั้นหนูทำได้คลิปได้วันละแบบ10-20คลิปแต่หนูก็ทำไม่เท่าพ่อ
อืม
กานต์ชัย
ของพ่อไม่มีคอนเทนต์นะ
พ่อถ่ายจนขาลีบ
พ่อไม่มีคอนเทนต์นะก็ถ่าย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 
สุดยอดแต่คนดูเยอะสุดๆเนาะ
ถ่ายแบบธรรมชาติจริงๆหนูก็ชอบดูนะหนูดูทุกคลิปของพ่อจริงๆจริง
เนาะ
เลียวด้วย
หนูก็ทำแต่ว่าไม่ค่อยคอมเมนต์ไม่ค่อยอะไร
เลียวเลียว
นี่
อืม
เรียวไปเลยใช่
คือไอดอลของเราจริงๆเนาะ
เราชอบแบบนั้นไงพ่อจะพูดพูดพูดไป
อืม
คุยกับเบียร์คุยกับทีมนั้นทีมนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่าง
คือในคลิปของพ่อนี่จะไม่เงียบนะ
ใช
ไม่ 8
อืม
่
นาที9นาที10นาทีจะไม่เงียบ
ก็จะมีคน
จะมีตื่นเต้นตลอด
คุยได้ตลอดแล้วก็หาเรื่องได้ตลอด
คุยกับหมาก็มีคุยกับต้นไม้คุยกับรถก็คุย
เมื่อเช้าหนูยังดูคลิปเลยค่ะที่คุณพ่อพาเดินไปดูไปหาพี่ตู่หลูแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำหนูก็ยังพาไปดูเลยค่ะ
เออ อ่า
พี่ตู่หนูแก
หนูนั่งกินข้าวอยู่ก็พาเข้ามาหนูเข้าห้องน้ำ
เออห้องน้ำก็ต้องดูไม่
ก็ต้องดูเหมือนกัน
ให้ดูเฉพาะตอนขี้แค่นั้นเอง
ขอบคุณจริงๆเป็นไอดอลสำหรับคนทำคอนเทนต์
ครับผม ขอให้
รุ่นใหม่อย่างหนูจริงๆ
เฮงๆปังของพ่อมีคอนเทนต์นะของพ่อมีแต่
พ่อขาอวยพรให้หนูหน่อยพี่ขาไม่ไปคลิปให้พ่ออวยพร
เออ
โอเค
พ่อเป่าหัวให้หนูหน่อยค่ะ
อ้าวขอให้ เฮงๆปังๆรักในสิ่งที่เราทำแต่ว่ากระติบมีเขามีตัวตนของเขาอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ใช่
เขามีโปรไฟล์เขาอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
สู้ต่อไป
ขอบคุณค่ะ
ทำ ในสิ่งที่เรารักขอให้ประสบความสำเร็จ
คิดดีทำดีกับอุ๋งอิ๋ง
เฮงๆ คิดดีทำดีจ้า
เท่านั้นแล้วพี่จึงใจอยู่ได้
โอมอุงอิงอุงอิงเพียง
เพียง
ขอให้เฮงๆขอให้เดือนละ300,000
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
400,000 เลย
ว้ายขอบคุณค่ะ
เฮงๆนะ
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
จ้าจ้า
ที่สำคัญ
พี่ขอบคุณนะคะ
ครับครับผม
คือที่สำคัญคือแบบ ก็ดู
ที่สำคัญคือ
ตั้งแต่ตอนแรกนะคือลูก
ทำให้มันสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
ทำให้มันทุกวัน
ใช่
เรากินข้าวทุกวันเขาก็ดูทุกวัน
ถูก
เหมือนไหม
เหมือนกัน
เขา เราอาบน้ำทุกวัน คนชมเขาอาบน้ำทุกวันเงียบ
ถ้าหายไปวันหนึ่งเนี่ยรู้ละเอ้า
เราก็คือต้องเป็นเพื่อนเขา
พ่อไปไหนวะ พ่อไปไหนอะไร
ใช่
อยู่เป็นเพื่อน
อย่างเงี้ย
ใช่
เขาอืม
เวลาพ่อไม่ถ่ายตอนเช้าๆเขาโทรมาเลยทำอะไรอยู่ทำไม่ได้กำลังกินข้าวอยู่กินไม่อร่อยเลยปกติเขาจะดูดูแล้วก็กินข้าวไปด้วย
พ่อยังไม่ทำอยู่ อืมอืมอืม
ไม่
ใช่
อืม
ไม่มีคอนเทนต์ถ่ายอะไรเขาก็ดูขอให้มีเสียงของเรา
ก็ถ่ายเขาไปขอให้ได้เห็นอืมอืมอืม
ใช่ ใช่แต่
นั่นแหละหนูก็เลยคิดแบบนั้นแหละว่าชีวิตของเราก็เหมือนชีวิตของเขาถ้าเราตั้งใจทำตลอดแล้วเราก็เจตนาที่ดีอ่ะมันอยู่ได้จริงๆแล้ว
ใช่ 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 บางคนทำไปแล้วก็โอ๊ยไม่มีคนดูหรอกอันนั้นคุณแพ้ละ
ใช่
แพ้ตั้งแต่ความคิดละ
เนาะ
ต้องทำทุกวันทำทุก
อืม
9 โมงก็ต้อง9 โมง10 โมงพ่อจะปล่อยครึ่งชั่วโมงคลิปครึ่งชั่วโมงคลิปทุกวันเลยนะ
เนาะแล้วจริงๆอ่ะทุกอย่างรอบตัวมันเป็นคอนเทนต์ได้ตลอดอืม
ถูกต้อง ถ่ายได้หมดขอให้อยู่ในองค์กรสาวน้อยถ่ายให้ได้หมดรถ
อืม จริง
หมาเอ้ย ลำเพลินลำถ่ายหมดเลย
ทุกอย่างจริงๆแล้วหนูอะได้แรงบันดาลใจจากสิ่งนี้ได้เยอะมากแล้วก็ได้แฟนคลับจากเยอะมาก
ทุกอย่าง ของพ่อน่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายหรอก
อืม
เรากินข้าววันละกี่ครั้ง สาม
สามครั้ง
พ่อได้สามคลิป เนี่ยเฉพาะกินข้าวนั่น
ก็ถูก
แล้วเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
กินข้าวไปนะ กินข้าวนะพ่อกระชัยจะกินไปด้วยถ่ายไปด้วยเออกินไปด้วยอร่อย
เออ คนก็กิน
คนก็แค่กินไปด้วย
บางคนบอกว่าโอ้ยขอไล่แมงวันให้เจ้าพอ บางคนไล่แมลงวันให้ก็มี
ก็มาได้ไปก่อนนะช่วยพ่อ
เออโอ้ยขอไล่เขาบอกว่าลืมไล่แมงวันให้ก็มีเขาดูอยู่เขาก็ไล่แมงวันด้วยนะ
นะคะ เขาก็ไล่แมงวันด้วยเออขอบคุณ
เออ
ก็มันแซ่
จริงๆแล้วหนูเชื่อ
จ้า
บเนาะ
ว่าคนได้แรงบันดาลใจจากพ่อเยอะแล้วหนูอ่ะเป็นเด็กที่รู้จักเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่
เยอะเยอะ จริงๆแล้วพ่อ
แล้วหนูจะชวนมาดูช่องพ่อกานต์ชัยกันเยอะๆอืม
จริงๆจริงๆแล้วพ่อถามว่าเก่งไหมไม่เก่งแต่อาศัยความขยัน
ใช่หนู
ใช่ค่ะ
ขยัน
จำคำนี้ได้พ่อพูด
ขยัน
ขยัน
ในตอน
น้องเบียร์น้องปอมแปมน้องอะไรอะ
ที่ใน ตอนที่ JO ที่มอขอนแก่นอ่ะหนูได้คำนี้จากพ่อ
ใช่
ถ้าเราเป็นคนไม่เก่งเราต้องเป็นคนขยัน
ใช่
เพราะว่าช่องเก่งๆคือเขาก็มีคนเก่งแต่เราอะใช้วิธีขยันเอา
ใช่ บางคนเขา
อืม
ที่ชอบคอนเทนต์นะ ถ้าสมมติว่าเฮ้ยหัวไม่ไปแล้วเขาก็ไม่มีคลิปนะแต่พ่อ
อืม
มีทุกวัน
เนอะถึงเวลาแล้วเราก็ทำได้ทุกอย่าง
กำลังจะตั้งเวทีรถมาถึงแล้วตั้งเวทีถึงไหนโอ้เวทีจะเสร็จแล้ว
คือแบบขยันมากเออ จะไข้ขึ้นจะอะไร
จนถึงอุ๋งอิง
จนถึง
ก็แล้ว
พัก
จะดูอีกครับ
20 30คลิป
30คลิป
ถ้าเดินสายแถวภาคอีสาน ยืนพื้นเลย20 กว่าคลิป
20คลิปอืมขอบคุณนะคะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่
ครับผม รุ่นใหม่
ได้สุดๆแล้วหนูเชื่อว่า
เด็กรุ่นใหม่ก็ต้องขยันนะ
ก็ยังขยันเนาะถึงเวลาแล้วอยากเป็นยูทูบเบอร์ใครๆก็เป็นได้
อืม ใช่ ต้องเพราะว่ามันจะขายตัวตนเราไป
ขอแค่ขยัน
มีแต่คนรู้จักเต็ม
อืม
พ่อการใจพ่อการใจเราก็ปลื้มนะทั้งๆที่เราแบบว่าเออ
จริง
เราก็ยังไงล่ะบอกไม่ถูก
เข้าใจเข้าใจ
มันจะมาเองทุกอย่างมันจะมาเอง
ถึงเวลาแล้วมันก็จะมาเองขอแค่ขยัน
ใช่
ไม่เก่งก็ต้องขยัน
ใช่ถูกต้องอ้าวเฮงเฮงปังปังปัง
เพียงเพียงอีกหนึ่งทีพ่อพ่อเพียงอีกหนึ่งที
เอ้าเพียงเพียงเพียง
เพียง เพียง ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะกลับบ้านแล้วค่ะ
พี่ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับครับครับขอบคุณครับ
พ่อ
นะค
กระติบครับ
กระชัยสวัสดีค่ะ
ะ
เจอหน้าเวทีแล้วแต่ว่ารอส่งน้องขึ้น
เดี๋ยวไปหาน้องไปส่งน้อง
นี่รถตู้น้องเนี่ยกำลังจะขึ้นรถตู้
รถ ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปถ่ายคลิป
พ่อขับรถ
ไปถ่ายคลิปอีกก่อน
พ่อขับรถดี
ใครขับรถให้พ่อ
ไปส่งอุ้งอิงขึ้นรถ
นี่ไงนี่หนึ่งสอง
ครับ
ไอ้
มีมือหนึ่งมีสอง
ครับ
อันนี้ยัง
นี่รถตู้อุ้งอิงเนี่ยไปส่งอุ้งอิงไหม พี่กระติบส่งอุ้งอิงไป
เพื่อน เพื่อนรออยู่นู่นน่ะ
น่ารถตู้ นั่นไงรถตู้อุ้งอิงเห็นอยู่น่ะ
สองคนนะ เข้านะเจอพอดีเป็นลูกปั้นพอดี เจอพ่อเอกมาพอดีพ่อเอกคะจะมากี่โมงคะ พ่อเอกนะ คือเขาชอบมันไม่ได้อะไรนะ คือเขาชอบแบบพ่อเอก
ตัวพี่น้องบัดสุคลิป
เอกทำไมตัวจริง
หนูก็ดูนะ
หล่อจังเลยคะ
แก ทำคลิปอย่างดี
ได้ค่ะ หล่อ หล่อหล่อทั้งในตัวจริง
อ่าอ่า
อันนี้พูดจริงๆพูดจริงๆค่ะหนูติดตามอยู่แล้วหนูก็ชอบมาก
อืม เอา
พอจะมีหนุ่ม
ฝาก ฝากกระติบเอาเต้ยลาเต้ยล่านาลาไป
วงหมอลำสักไหม ไป react
react หน่อยนะนี่เจ้าของผลงาน
ได้
เรา react
เต้ยลาน่าลา
นี่
มีคนดูอยู่
react
ดูใน YouTube หนูอาจจะไม่เก่งมากแต่ว่า
ครับผม
พี่จะถ่ายรูปบอก เดินทางปลอดภัยนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะมือน้อยๆ จับมือหน่อยมือหมานมือหมาน เพื่อจะได้ซ่องแดง38อีกหมานเคยได้38ครับพี่น้อง บรรยากาศตรงนี้แหละ ครับอีสาน แม่กลับมาแล้ว เออต้องมีเก้าอี้บนเนาะทางไหนเนาะเก้าอี้บนเนาะทางคุณนะเก้าอี้บนเนาะ
พี่ พี่กระติบ พี่กระติบตัวนั้น
ครับ
หมูเด้งนะ
กอดบ่ปล่อยเลย
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดมากเลยอ่ะ
หมูเด้งตัวนี้กอดบ่ปล่อยเลยหมูเด้งตัวนี้มา
โอ้ยแล้วพ่อกานต์ชัย
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
กอดบ่ปล่อยเลย
อ่ะ เจบี
เดี๋ยวกระเก็บขา
มันบริเดียวดอกมันเจ็บแล้ว
กำแพงกระติ
มาแล้วกระติบคนสวย
บ ไปเต้นอยู่มุมไหนมาเพิ่งถึงเหรอคะ โอ้ กินอยู่ข้างหลังมีหน้าเลยอีหลามองไม่เห็น
อยู่ด้วยกันทั้งทีมเลยนะ เขามาแบบว่า
ขึ้นรถเลยค่ะขึ้นรถเลยค่ะ รถสไลด์ เอาพอลุงกับว่าไป
ครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สักนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดินทางสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ